De Xanguirai.
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยโดยนายยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและนางจุฑาภรณ์เรืองรณอาสารองผู้ว่าการด้านตลาดยุโรปแอฟริกาตะวันออกกลางและอเมริกาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมต้อนรับกลุ่มผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวบราซิลในกิจกรรม BRAZTOA Fam Trip and Strategic Trade Meet ภายใต้การดำเนินงานของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลอสแอนเจลิสเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมและทัศนศึกษาปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ที่ประเทศไทยซึ่งถือเป็นการจัดประชุมในพื้นที่ภูมิภาคเอเชียครั้งแรกของสมาคมบราสโตอาเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยงานด้านการท่องเที่ยวของทั้งสองประเทศซึ่งจะเป็นการเพิ่มโอกาสในการขยายตลาดนักท่องเที่ยวจากบราซิลมายังประเทศไทยเป็นการนำเสนอสินค้าและแหล่งท่องเที่ยวของไทยให้กับสมาชิกของสมาคมผู้ประกอบการท่องเที่ยวจากบราซิลได้รับรู้และสร้างความมั่นใจในศักยภาพแหล่งท่องเที่ยวสิ่งอำนวยความสะดวกของการท่องเที่ยวของประเทศไทยอันจะนำไปสู่การเสนอขายในอนาคตนอกจากนี้ในการประชุมยังกำหนดกรอบความร่วมมือของสมาคมที่จะช่วยประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการขายรายการนำเที่ยวมายังประเทศไทยสร้างรายการนำเที่ยวใหม่ๆจากการเดินทางสำรวจท่องเที่ยวในเมืองไทยครั้งนี้สำหรับสมาคมบราโซอาถือเป็นสมาคมด้านการท่องเที่ยวที่สำคัญและใหญ่ที่สุดของสหพันธ์สาธารณรัฐบราซิลมีสมาชิกในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่อยู่ในบราซิลและพื้นที่ใกล้เคียงจำนวน เก้าสิบสอง รายมีทั้งบริษัทนำเที่ยวผู้แทนสินค้าและการตลาดและกลุ่มผู้สนับสนุนจะมีการจัดการประชุมคณะกรรมการและสมาชิกของสมาคมรวมทั้งทัศนศึกษาต่างประเทศปีละหนึ่งครั้งและครั้งนี้เดินทางมายังประเทศไทยรวมจำนวนทั้งสิ้น สามสิบหก คนกำหนดเดินทางมาระหว่างวันที่ สองถึงสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีโปรแกรมทัศนศึกษาและการประชุมในพื้นที่กรุงเทพมหานครภูเก็ตและเชียงใหม่
เป็นความมุ่งมั่นตั้งใจของทททที่จะเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวที่มาจากทางฝั่งอเมริกาใต้นะครับเพราะว่าเป็นตลาดที่มีศักยภาพเราก็เลยไปบิดไอ้การประชุมที่เรียกว่า BRAZTOA เนี่ยมานะครับซึ่งเป็นสมาคมที่เกี่ยวข้องกับทัวร์โอเปอเรเตอร์ต่างๆนะครับซึ่งหลายคนก็ไม่เคยทำตลาดทางประเทศไทยมาก่อนซึ่งตรงนี้ถ้าเขามาเห็นศักยภาพของเราเนี่ยเขาก็อาจจะทำขยายเติบโตเพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีนักท่องเที่ยวจากบราซิลนะครับเดินทางเข้ามาประเทศไทยประมาณ สี่หมื่นหกพัน คนนะครับสำหรับปีนี้ทททตั้งใจว่าเราจะสามารถชักจูงนักท่องเที่ยวเนี่ยมาเดินทางมาประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นอีกประมาณหมื่นคนก็คือ ห้าหมื่นหกพัน คนนะครับแล้วก็เป็นตัวเลขที่น่าดีใจก็คือว่าช่วงแค่เจ็ดเดือนแรกของปีนี้ตัวเลขการเติบโตเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับก็หวังว่างานนี้ก็จะทำให้นักท่องเที่ยวนะครับจากบราซิลจากอเมริกาใต้เนี่ยเป็นไปตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ครับ
และเมื่อวันที่ สี่ กันยายนที่ผ่านมา มีการจัด Strategic Trade Meet ที่โรงแรมอนันตราสยาม โดยมีผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวไทยจากกรุงเทพ กระบี่ เชียงใหม่ เข้าร่วมงานรวม สี่สิบสอง ราย มีการพบปะเจรจาธุรกิจระหว่างกัน เพื่อเสนอขายโปรแกรมท่องเที่ยวของแต่ละแห่ง โดยได้รับเกียรติจากนางกอบการวัฒนวรางกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เดินทางมาเยี่ยมชมการเสนอขายสินค้าการท่องเที่ยวของผู้ประกอบการไทย และสมาชิกของสมาคม BRAZTOA อย่างใกล้ชิด พร้อมกันนี้ยังได้จัดงานเลี้ยงต้อนรับผู้ประกอบการทุกคนที่เข้าร่วมงานในบรรยากาศวิถีไทย โดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานในการกล่าวต้อนรับ
กิจกรรมของวันนี้เนี่ยก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว ของบราซิลนะคะที่มาประเทศไทยหลายคนเนี่ยไม่ไม่เคยมาประเทศไทยมาก่อน BRAZTOA เนี่ยมามาอย่างนี้เนี่ยจะทำให้เขาเกิดความมั่นใจและเขาเข้าใจว่าว่าประเทศไทยนั้นเป็นอย่างไรซึ่งเขาบอกแค่เมืองหลวงเนี่ยเขาก็ไม่นึกคือเขาเคยได้ยินแต่เขาไม่เคยนึกว่ากรุงเทพจะใหญ่ขนาดนี้ใหญ่แล้วทันสมัยขนาดนี้แล้วก็มีอะไรหลากหลายมากปกติเนี่ยเวลาเขามาลักษณะอย่างเงี้ยเขาบอกเขาเขาจะอยู่ประมาณเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ อาทิตย์เพราะว่าไหนๆก็บินมาไกลแล้วค่าใช้จ่ายเขาเอ่อต่อหัวต่อวันเนี่ยถือว่าสูงเขาจะคิดถึงอะไรที่มันเป็นเขาเรียกของแท้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะ ตรงประเด็นกับ ท่องเที่ยววิถีไทย วิถีชุมชนซึ่งในแต่ละที่เนี่ยมีหมดเป็นการ ช่วยในแง่ของการกระจายรายได้และอีกอย่าง เขาชอบช้อปปิ้งเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เราก็จะได้อีกเช่นกันค่ะ
การทัศนศึกษาและการจัดประชุมของสมาคม BRAZTOA ในประเทศไทยยังดำเนินการต่อที่จังหวัดภูเก็ต ระหว่างวันที่ ห้า และ หก กันยายน ต่อด้วยในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า กันยายน อันจะเป็นประโยชน์ต่อภาคธุรกิจผู้ประกอบการไทย ที่ได้มีโอกาสนำเสนอขายสินค้าและบริการท่องเที่ยว และยังช่วยสร้างการรับรู้ถึงศักยภาพด้านการท่องเที่ยวของเมืองไทย ที่มีความสมบูรณ์พร้อมในทุกๆด้าน ให้กับผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวจากบราซิล ซึ่งให้ความสนใจและประทับใจกับเมืองไทยอย่างยิ่ง